ครับสวัสดีครับพี่นะครับนักเรียนเตรียมทหารเนติพงษ์คณะแพงนะครับหรือว่าพี่ดิวนะครับนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่62นะครับเหล่าตำรวจครับ คือต้องมีวินัยครับในการอ่านหนังสือในการเตรียมตัวสอบ หรือว่าการวางแผนนะครับแล้วสุดท้ายก็ต้องลงมือทำนะครับพอลงมือทำแล้วดูว่าเราทำได้ตามแผนหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็มาดูอีกครั้งหนึ่งครับว่ามันเป็นที่แผนที่เราวางไว้หรือว่าเป็นที่ตัวเรานะครับ ที่ทำไม่ได้ตามแผน แล้วก็คิดอยู่เสมอนะครับว่า เวลาที่เราเสียไปกับการเล่นหรือว่าการใช้ไปกับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์นะครับนั่นคือเวลาที่คนอื่นที่มีเป้าหมายเดียวกับเราใช้อ่านหนังสือใช้ฝึกฝนตัวเองนะครับก็ถามว่าถ้าเราเสียเวลาจุดนั้นไปเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆที่มีเป้าหมายเดียวกับเราก็จะแซงเราไปมากขนาดนั้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือต้องรู้ตัวเองตลอดเวลาว่าเวลานี้ควรทำอะไร นะครับแล้วก็เราเดินไปตามแผนหรือเปล่าแล้วก็ไปถึงไหนแล้ว อยู่จุดไหนแล้วใกล้จะสอบหรือยัง ทำข้อสอบปีเก่าๆนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ตัวเองว่าตัวเองได้วิชาไหนบ้างแล้วก็ไม่ได้วิชาไหนบ้างนะครับแล้วก็วิชาที่ได้เราถนัดเรื่องอะไรบ้าง ครับ แล้วก็ ถ้าวิชาที่เราไม่ถนัดหรือว่าเรื่องที่เราที่ไม่ได้นะครับก็รีบไปแก้ไขตัวเองนะครับในจุดที่เราบกพร่อง แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมทบทวนเรื่องที่เราได้แล้วนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่ใกล้สอบหากเราลืมเนื้อหาเก่าๆเราจะต้องเสียเวลากลับไปอ่านหรือทบทวนนะครับซึ่ง มันจะทำให้เราเก็บวิชาที่เรายังไม่ได้อันนั้นไม่ทันนะครับ ครับสำหรับตัวพี่นะครับพี่เคยอยู่มา ทั้งสถาบันเล็กๆแล้วก็สถาบันใหญ่ๆนะครับทำให้พี่ได้เห็นข้อแตกต่างของสองสถาบันนะครับ ก็ ถ้าเป็นสถาบันเล็กๆนะครับก็จะมีนักเรียนที่ไม่เยอะเท่าสถาบันใหญ่ทำให้ผู้สอนนะครับ สามารถลงมาช่วยจัดตารางการอ่านหนังสือการวางแผนหรือว่าให้กระบวนการเรียนการสอนที่เหมาะกับตัวบุคคลหรือว่าตัวน้องๆได้นะครับ ส่วนสถาบันใหญ่ๆ ก็จะมีนักเรียนที่เยอะนะครับทำให้ผู้สอนบางทีไม่สามารถมาโฟกัสนักเรียนทุกคนได้แต่ว่าการเรียนสถาบันใหญ่ๆนะครับก็จะทำให้น้องได้เห็นถึงคู่แข่งนะครับแล้วก็จะทำให้น้องได้รู้ว่าตัวเองมีความพร้อมอยู่ในระดับไหนแล้วสู้ๆน้องก็ ไม่มีอะไรเกินความสามารถเรานะครับถ้าเราตั้งใจทำแล้วก็ลงมือทำจริงๆนะครับเชื่อพี่พี่ทำมาแล้ว พี่นะครับเคยอยู่ที่ KN มานะครับก็ได้อะไรหลายอย่างเช่น การเรียนการสอนแบบ เป็นกันเองนะครับเหมือนแบบพี่สอนน้อง หรือว่าการวางแผนกับผู้สอนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ ที่ตัวเองเรียนที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือการดูแลเอาใจใส่นะครับเหมือนคนในครอบครัวครับ